สวัสดีจ้าแล้วมาพบกับไมค์กับอีกเช่นเคยกับช่องพากินพาเที่ยวจ้ะวันนี้มีหยังมาสู่กิน ตำถั่วแล้วก็ไก่ย่าง เสียงดังให้เลยจ้ะลูกไม้กับหลานสาว ลูกชายกับหลานสาวกำลังเล่นกันตื่นตั้งแต่เช้าวันหยุด มาเด้อจ้ะกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันเด้อ ไก่ย่างตำบักถั่วแต่เช้า โอ้ยฮ้อน คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียว มันหนาเกี่ยวข้าวนะ ให้กินข้าวใหม่ มานั่งมานั่ง
จะเอาไก่ไปผสมเนี่ย
มาเลยแม่ป้อนนั่งข้างๆแม่จ๋าเลย เอาจานมาด้วยก็ได้ปะ
ไม่
หิวข้าวแล้ว ค่อยๆเคี้ยวลูก กินข้าว ป้อนเขาไปพร้อมกินด้วยพร้อม ค่อยๆเคี้ยวแล้วลูก ถ้ากันไหนยังกินนะจ๊ะมาได้กินข้าวนำกัน แม่นึกว่ายังไม่กินไง
ก็เลยมาถ่ายคลิปก่อน เอาที่เป็ดเนื้อหน่อย
โอเค
หนังมันอะ หนัง
จะกินแต่หนังไก่ มันใหม่ แต่มันไหม้ แม่ไม่อยากให้กิน กินเนื้อก็ได้ลูก สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ ดีสา
ดีนะกินง่ายๆลูกหนูอะ มีหยังก็กิน เป็นคนกินข้าวง่าย แก ค่อยเคี้ยวให้ละเอียดนะลูก แก ใส่กับปูดองหน้าเฮามักกินร้านนี่แหละ คนอีสานเฮานี่แหละ ตำใส่กับปูดอง แม่ทำให้
หันมันตรงข้างๆหลังอะมัน
อันนี้ก่อน ติดกินแต่มันมัน หนังมัน
มันอิ่มแล้ว
มากินข้าวให้อิ่มก่อนลูกค่อยไปเล่นพี่หนูดีเขากินข้าวอยู่ เป็นห่วงเหล็กนะ ห่วงเหล็ก เดี๋ยวหน่อย ไข่